เอาข้อถอการเซลล์ค่ะเดี๋ยวช่องฮานาพิเคแล้วโอเค เขาจะมาหา achievement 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 ที่มันจะเป็น achievement ของตัวชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่ง achievement ให้ดูดีกว่า ถ้าง่ายที่สุดเลย เดี๋ยวคนนี้เอาเนี่ย achievement อันล่าสุด achievement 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 กูไหนวะ โอเค achievement นี้ครับทุกคน ไอ achievement ที่เขามันจะเป็นของอะไรเนาะโอเค โอเคเดี๋ยวมาเอา achievement นี้กันไป เอ๊ะผมคอมค้างวะเนี่ยโอเคเอาไม่ได้ค้าง ใส่กี่ใส่กี่ใช่ใช่ใส่กี่ ระหว่างนี้ทางที่เรารอเรากินขนมไปด้วยนะทุกคน อ๋อเราใช้เวลารอนานมากเลยทุกคนจริง ใช้เวลานานอย่างรออย่างนานทุกคนจริงๆอันนี้ผมเพิ่งมาจากกลับจากโรงเรียนแล้วคนโอเคเท่านั้น ก่อนนะ เราพ่อของของพ่อเลย เฮ้ยมาค้าตรงนี้อ่ะ ผมจะบอกให้ วิ่งที่ปากว่าตอนเนี้ย มันคือยังไง โอ้โห อืมทุกคนก็ยอมอย่างนี้นะคน เดี๋ยวย้ายมันก็มาเองอ่ะทุกคน ให้เรารอไปเลยเนาะ เราก็แบบไม่ยอมทำอะไรไปก็ได้ แม่งมันต้องอดทนขนาดไหนวะเนี่ย มันก็ถ้าแบบนี้นะเพราะว่ามันหลอนดีแล้วมันหลอนเหมือนเขาพอกับมี พอกับมิมิกอะ พอกับเดอะมิมิกอะเอาจริง มันก็เหมือนเข้าเข้ากันนะแต่ไอ้ไทย แต่มันจะเป็นในรูปแบบของของเออพิกกี้มากกว่าเนาะ ก็คือไล่ล่ากันไปตามปกติแต่เพิ่มเติมคือมันจะมีตัวละครที่ที่มันจะ จำ ประจำตำแหน่งแล้ว มันตัวสับตำแหน่งด้วยซ้ำ แต่ว่าแผนแผนที่หายไปไหน เอาใช่ค่ะพี่เออ ผมอยากรู้ว่าเออผมพูดผิดเลย ผมอยากรู้ว่าไอ้คิตตี้อ่ะ ไอ้คิตตี้อ่ะมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง คืองงมากอ่ะ จำพักเดี๋ยวก็มา แต่มันใช้เวลานานนะเพราะว่าย้ายมันนี่ ย้ายมันได้วิ่งมาทันทีเลยคืออย่างเร็วอ่ะคือเดี๋ยวไม่ทันแน่ทุกคน ใช่ค่ะใช่เสียงเท้าไม่ใช่เท้าเท้าวิโรนะ บางคนอาจได้ยินเสียงเท้าวิโรใช่ไหม อีวิน <laughs> วินโดแบบวินโดเดินตรงเนี้ยมันรำคาญหน่อยเดี๋ยว ทุกคนได้ยินเสียงที่ถี่กว่านี้ใช่ไหมใช่ ถ้าเสียงวิ่งมาถี่กว่านี้อีกคน ให้ฟังเสียงเท้าที่ถี่ดีๆ เอาง่ายคือเสียงมันจะเหมือนกับ ตัวละครเนี่ยคนเคยเห็นตัวละครมิกกี้วิ่งไหม เดี๋ยวก็สักพักก็มาแล้ว คงมันงั้น มันงั้นนะ รอตั้งนานเลย ถ้าจากนั้นเราก็ไป ไปดูตั้งกับไทกี้ก็ได้นะแต่ ไม่รู้ห้างย้อนเหรอ ห้างเนี้ย เอียมาไหมค่ะ มันมาทางอย่างทางนั้นอะ แต่ผมต้อง เสียงอีวินมันถี่ขึ้นปะเนี่ย วิน ไอ้เสียงเขาเขาวินนึกว่าไงวินโน่ โหถี่จัดอะ ถ้าใครที่ที่ดูผมเล่นไอ้จอมพัวเนี่ย ใครกันอยู่นี่ อืม อืมอืม อืม เฮ้ย แล้วก็ มา ผมเจ็บแล้วไป ไปเป่าเออ ไป อีก achievement หนึ่งเห็นเขาบอกว่าลองมาให้ทันโอเค งั้นจะ achievement แรกไปก่อนแล้วกัน เพราะผม achievement ต่อไปผมไม่แน่ใจว่ามันมันต้องทำไงเนาะ มันต้องเข้าไปเลยหรือว่าไงก็ไม่รู้ อย่างยากโอเค งั้นจบคลิปนี้ก็ขอบคุณบ๊ายบาย